Combo ในฝันที่เราวาดไว้ตั้งแต่เห็นการ์ดนะครับ เราทำติดตั้งแต่เกมแรกที่เล่นเลยแล้วกัน ป่าแก๊งด่วนตรงนี้ ป่าแก๊งโว้ย ที่หมดเยอะมึงอย่าแพ้กูนะกูบอกแค่นี้แหละ มึงโดนกูละแล้วเธอหน้าเห็ดขึ้นเห็ด ทุกคน ช่วงนี้ skin Pulsefire ในเกมออกมาใหม่นี่มันสวยมากๆเลยนะ แต่ว่าแสงสีฟ้าจาก skin เซตนี้มันเยอะมากเลยเนี่ยโอ้โหคุณดู พี่จินยิงก็เป็นแสงสีฟ้า โอ้โหเคสลีน level up ก็เป็นแสงสีฟ้าการที่มีแสงสีฟ้าเยอะๆในเกมอย่างนี้นี่มันจะส่งผลไม่ดีต่อดวงตาของเราได้นะครับเนี่ยซึ่งสิ่งที่มาปกป้องดวงตาของเราได้ก็คือแว่นกรองแสง Optus นะครับแว่นกรองแสงคุณภาพที่รับการยอมรับจากเกมเมอร์ทั่วโลกนะครับปกป้องสายตาของคุณจากแสงสีฟ้าเหล่านี้นะครับใน LoR ตอนนี้ skin Pulsefire เยอะมากจริงๆถ้าไม่มีแว่นกรองแสง Optus กันแสงสีฟ้าไว้อาจจะปวดตาได้นะครับซึ่งซื้อมาแล้วก็อุ่นใจได้แน่นอนว่าจะใช้แว่น Optus ได้ไปยาวๆนานๆนะครับเพราะแว่นของเขามีความคงทนมากไม่ว่าผมจะปา ไม่ว่าผมจะเบียดมันก็ไม่มีทางพังได้ง่ายนะครับก็สำหรับใครที่กำลังมองหาแว่นกรองแสงสีฟ้าคุณภาพดีบริการหลังการขายเยี่ยมอย่าลืมแว่นกรองแสง Optus นะครับและอย่าลืมใช้โค้ด Ozzy รับส่วนลด100 บาทนะครับติดต่อไปได้ที่แฟนเพจ Facebook ของทาง Optus เขาเลยนะครับผมขอตัวไปเล่น LoR ก่อนขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีนะครับ The Hunt Shop ร้านเติมเกมออนไลน์และเกมมือถือราคาถูกถูกกว่าเติมเองแน่นอน 1,000,000% นะครับปลอดภัยแน่นอน 1,000,000% เช่นกันเพราะผมก็เติมร้านนี้นี่แหละก็สำหรับใครที่กำลังอยากได้ skin เซตใหม่ล่าสุดของ LoR นะครับ skin Pulsefire ที่มันสวยมากๆสวยจริงๆสวยแบบเบิ่มๆ คอนเทนต์ทั้งหมดในคลิปนี้นะครับเป็นคอนเทนต์ที่ตามมาจาก live stream วันเสาร์อาทิตย์ของผมนะซึ่งทุกๆวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยผมจะเปิดให้ผู้ชมทางบ้านได้ request deck ให้ผมได้เล่นกันนะครับก็ request เกมละ50 บาทรับแค่10 deck ต่อวันเท่านั้นนะครับมาช้าอดไม่รู้ด้วยนะก็ถ้าใครอยากเห็นความฝันเป็นจริงอยากให้ Ozzy จัด deck ให้อยากเห็นไอเดียแปลกๆยังไงก็ไปเจอกันได้ที่ live stream ทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับเวลาบ่ายโมงเป็นต้นไปเหมือนเดิมนะ see you ต่อไป deck Teemo อะไรก็ได้ของคุณชุติมา Teemo อะไรก็ได้ Teemo อะไรเดีย ขอ spicy เหรอ Teemo เคสอ่ะก็ต้องเป็น Teemo Seju ป่ะก็ต้องเป็น Teemo Seju ผมว่า Teemo Seju Feel the Rush อยากเห็น Teemo Demacia ตีเบิลอ่ะความฝันเกินไปใส่แพ็กเกจเฟย์เข้าไปด้วยว่ะตอนนี้เราเล่นเฟย์ได้แล้วนี่หว่าใส่แพ็กเกจเฟย์เข้าไปก็ไม่แย่เนี่ยไอ้ใบเสก Poison Dart อยู่ไหนวะแค่คิดถึงตัวนี้ตอนที่แม่งเสก Poison Dart 2ใบมากเลยแบบลงใบแล้วเสกตีแล้วเสกอีกใบโคตรจะเก่ง Rainbow Fist เกาะ Teemo มัน elusive ไปแล้วเลยการตรงนี้ผมว่าไม่แย่เลยเนี่ยไม่แย่เลยเนี่ยดูดีเลยเนี่ยมี Papercraft Double Attack Dream ด้วยมีม็อบควรใส่ม็อบไหมม็อบ meta นี้เฉยๆปะม็อบ meta นี้เฉยๆเดี๋ยวเราใส่ใบเดียวพอเรือเซจูไม่น่าใช่ทาง Teemo เฟนะครับขอตั้งชื่อว่า Teemo เฟ เรามีภาพ Teemo Double Attack มันอาจจะเป็นไปได้นะครับ Teemo Double Attack มันเป็นไปไม่ได้แล้วผมว่าพวกคุณว่าเขามี Go Hard วะพวกคุณว่าเขาจะเป็น spider aggro หรือเขาจะเป็น Go Hard วะพวกคุณว่าเขาจะเป็นสิ่งไหน
Reporting in.
เราจะได้รู้กันตรงนี้
Armed and ready.
โอเค ไม่มี drop หนึ่ง ไม่มี drop หนึ่งโอเคเป็น Go Hard เป็น Go Hard เป็น Go Hard เรารู้แล้วว่าเขาไม่มีใบยิง สวยสวยสวย อยากติดได้ยังเลย
I'll scout ahead.
อยากติดแม่งตรงนี้เลย สวัสดีคุณก๊อตแดมครับ Deck กาวเยอะไหมวันนี้เยอะอยู่ครับเยอะอยู่ save อยู่แล้วสิครับ ต้อง save อยู่แล้วจะมาทำ Teemo ซังกับผมไม่ได้ นี่เด็กคนไหนเด็กคนนี้เนี่ยแหละครับสวัสดีคุณ G to the G ครับผม โอ้ come on man ทำไมต้องทำกับ Teemo อย่างนั้นด้วยอ่ะ ผมเสียใจครับทุกคน ผมเสียใจ น้ำตาจะไหล การ์ดกูนี่มันก็เข้าคู่กันดีเหลือเกินว่ะ
Closer. I don't
มันก็เข้าคู่กันดีเหลือเกินเพื่อนจะเข้าคู่กันดีไปถึงไหนเนี่ยถึงเวลาที่ล่อการ์ดได้ดีที่สุดเกมจับคู่ มินิตี้มินิตี้เธอนี้เซจูแล้วเธอหน้าซัดแม่งเลยไหมเซจูแล้วเธอหน้าแต่ไม่แท็กซัดแม่งเลยไหม
Spit her out
ผมเสีย
darkness.
อารมณ์เสียอารมณ์เสียอารมณ์เสีย ยังไม่ได้ปะ ได้เฮีย ผมบอกว่าได้มันก็ได้
I pull the strings.
พวกคุณว่าเขามีเป็นเจนปะ พวกคุณว่าเขามีเป็นเจนปะเชื่อผม
Ride onward!
เล่น safe ดีกว่าเชื่อจ่ายตรงนี้มันหลอนไปวะ เล่น safe ดีกว่า
What's your hurry?
โอเค อยากรู้ต้องลอง
Fight for your lives!
เล่นตรงนี้เรามินิมิตี้ดีกว่ามินิตี้
Struggle, they'll enjoy it.
เออ นี่แหละ แล้วเธอหน้าเห็ดขึ้น สบายสบาย เห็ดขึ้นแบบสบายสบายครับออซี่
Smooth as silk.
เห็ด สบายสบาย สบายสบาย ถูกใจก็คบกันไป เหมือนเขาไม่มีเมเจนนะ ถ้ามีเมเจนไงก็ต้องยิงตัวนี้แล้วป่ะ เมกาดี้ ยังไม่ควร develop ผมควร develop ไหมกลัวเขามี runation เลยไม่ develop แล้วกัน สวย <laughs> กลัวเขามี rune นะ แค่นี้ก่อน ขออนุญาต ค่อยๆเล่น ว้าว ว้าวว้าวว้าว ชนะเลยปะชนะไปเลยปะ ว้าวว้าวว้าว มาว่ะ มาว่ะแต่ Teemo ไม่ได้แบกอะเด Teemo ไม่ได้ทำอะไรเลย Teemo ล่อของเกียร์นะครับ Teemo ล่อการ์ดเกียร์โอเคเราจะไป discredit Teemo แบบนั้นไม่ได้เห็ดเออว่ะเห็ดแบกอยู่ใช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 ่เห็ด Teemo แบก2 turn เลยนี่ว่ะใช่แล้วผมมองพลาดไปโทษที ต่อไป deck 5ตำแหน่งครับทุกคน Deck ที่คน request มา deck ถัดไปคือ deck ที่ขอ 5 ตำแหน่ง 5 ตำแหน่งคือ top lane mid lane jungle ADC และ support โอเค หัวจะปวดกับคน request นี่สินะที่เรียกว่าแพ้ตั้งแต่ draft jungle จาวาน jungle โอเค ได้คู่หูเดมาเซีย ต่อไป mid lane mid lane ก็ลัก mid lane ลักปะ mid มีตัวอะไรบ้างเซต mid เหรอเซตหย่อเลอบองเฮียเลอบอง mid ไงที่ผมว่าเลอบอง mid ว่ะทุกคนตัว main ผมเลอบอง mid นี่กูนั่ง draft ตัว LL ใน LR อยู่จริงเหรอนี่คือสิ่งที่ผมทำเหรอที่ผมให้เลอบอง mid ไว้ไปเดมาเซียดีกว่าไหม jungle เดมาเซียคือใครคือจาวานนี่ไง top lane ก็เป็นการเลน ADC มีให้เลือกตรงนี้คือลูเซียนกับเรเวนผมว่าลูเซียนว่ะเพราะว่า drop 3เรามีเลอบองแล้ว drop 3เรามีเลอบองแล้วนะครับ support ลัก sup เหรอลัก sup ก็ต้องเข้าคุกนะ ตรงนี้มีแค่ลักปะมีแค่ลักที่ sup ได้กาลิโอ sup เหรอ sup เป็นกาลิโอโอเคเคย5ตำแหน่งนะครับ1 2 3 4 5เลอบอง mid เลอบอง mid กาเลน top จาวาน jungle กาลิโอ sup ลูเซียน ADC ต่อไปไปจัดส่วนผสมที่เหลือของ deck ครับ Challenger ที่ผมทำอะไรอยู่วะ What am I doing deck นี้จะรอดไหม deck วันนี้มันจะชนะ Deck แบบนี้มันจะชนะเซนน่าด้วยใช่ไหมนี่ไงมีลูเซียนต้องมีเซนน่าคาตาลาลี่ไม่ใส่ครับทีมหนึ่งมันเล่นได้5คนฮัลโหลทีมหนึ่งเล่นได้5คนแชมเปี้ยนตัวที่6จะมาจากไหนมันแทบจะกลายเป็นนี่อยู่แล้วแทบจะกลายเป็นโมโนเดมาเซียอยู่แล้วตรงนี้แค่หรือเราจะเอา advance ไปกว่านั้นคือแบบแต่ละตำแหน่งต้องมี skill ประจำตัวด้วยใช่ไหมลูเซียนใส่ Relentless Pursuit ป่ะการเลนมี Judgment กาลิโอมี Shield of Durand มีแล้วจาวานมีคาตาใช่ไหมคาตาคิซึมเลบองไอ้ skill เลบองมันชื่ออะไรวะซีจิลมาลิสโอเคไปโว้ยไปเฉิดฉาย สั่งมาแล้วสั่งมาแล้ว เฮ้ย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 ที่มันเจออีกทีมหนึ่งแล้วทุกคน เจออีกทีมหนึ่ง แต่อีกทีมหนึ่งคนไม่ครบอ่ะเด จะมีคน rage quit ออกไปก่อน เคลิน AD คาม่า sup ไอเมอร์ mid วิกเตอร์ top ไอเชี่ยไม่มี jungle ทีมเขาไม่มีป่าครับทีมเขาไม่มีป่า เดี๋ยวผมขโมย buff เดี๋ยวผมลงไปขโมย buff ก่อน AD กูมา
I sculpt
ป่าเขาหลุด
no
จะรีเมคไหมไม่มีป่า
Needs a finishing touch.
เนี่ยต้องไม่แพ้เนี่ยต้องไม่แพ้เนี่ย4-5 4-5แพ้ไม่ได้นะ โอ้
All right, let's get to work. Yeah, that's a bit better.
ผมจะยิงคุณแบบ tic tac toe
Where's my hammer?
เจอกันอัลบั้มหน้านะน้อง เดี๋ยวผมเล่นตัวนี้ก่อนเนาะ
I've come a long way from the Flying Stone Boat.
เล่นตัวนี้ ก่อน ป่าเขาหลุดค่าเท่ากันเพราะ jungle ไม่ทำอะไรเลยใจเย็น คุณจะหมิ่น คุณจะหมิ่นพิจาวาน มาละมาละ AD ตัวนี้ฟาร์มมาพอควรนะครับ ฟาร์มมาพอสมควร ตีอย่างนี้ อย่างนี้ตีอย่างนี้ ตืดมาละจาวานจาวานใกล้แกงละใกล้แกงละ ใกล้แกงละรอพี่เขาขึ้นมาก่อน
Hello.
พี่เขาส่ง spell มาเลย ส่ง spell มาเอาใจช่วย เอ๋ นึกว่าจะลากลูเซียน ADC ล่อแล้วเลยป่าจะแกง ป่าไม่มาเลยเนี่ย ป่าฟาร์มปูอยู่ใช่ปูอ่ะ ป่าฟาร์มปูอยู่ ขออนุญาต save ขออนุญาต save ADC บอกกูมี heal กูมี barrier กูมี barrier กด barrier ลงเปล่า ลงเปล่าเดี๋ยวคุณโดนนะ เดี๋ยวคุณโดนนะ นี่ AD เขากด barrier ถอยแล้วแฟดเข้าไปยิงครับ เขาแฟดกลับเข้าไปยิงตรงนี้ครับ Ladies and Gentlemen แต่ฝั่งตรงข้ามมันแฟดหนี ฝั่งตรงข้ามมี negate ไอ้เชี่ยใน LL ไม่มี negate
Needs a finishing touch.
ที่ sup ไปเดินแก้หวาดถึงไหน DC แม่งโซโล่นั่นน่ะดิ เชี่ย sup ไม่เคยเลี้ยง AD เลยวะ sup ไม่เลี้ยง AD เลยทำไงดีครับ เป็นเรื่องเป็นราว เป็นตุเป็นตะนะ
We'll bring peace to Ionia,
โอ้คาม่า
whatever the cost.
คาม่าอย่างนั้นเหรอ เรายังทำอะไรคาม่าไม่ได้เราปล่อยคาม่าไปก่อนครับ ปล่อยคาม่าไปก่อน ป่าแก๊งได้แล้วเชี่ย mid lane โยน skill ช่วยทีนึงว่ะ mid lane โยน skill ช่วยทีนึงนะครับมี skill ช่วยทีนึงเชี่ย sup อยู่ไหนวะคุณปล่อย AD solo อย่างงี้ไม่ได้นะ sup เขาเปิดก่อน AD flash ไปยิงเลยลืมดู cooldown อยู่ คาม่าเสมอ มันยิงมันยิง
Anyone hurt?
ยิงมันยิง ไปมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยตรงนี้ป่าแก๊ง ป่าแก๊งด่วนตรงนี้ เออป่าแก๊งเว้ย ทุกคนป่ามาแก๊งแล้ว
I'd like
<laughs> ป่ามาแก๊งแล้วครับ ป่าบอกผมมาในช่วงเวลาที่สำคัญเท่านั้น ผมมาในช่วงเวลาที่ปิดเกม <laughs> ป่าฟาร์มเสร็จแล้วอย่าแบกแบกแบกแฟดก็มาครับจาวานกระโดดปักธงคารากิซึม ป่าเอาเลสอยู่ป่ามัน timing ปีศาจอะเด็ ตอนเล่น LL อย่างนี้เลย เรียบร้อยแล้วไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วอะไรมาไหวทีมเขามัน AFK ไงฝั่งเขาไม่มีป่าคุณโดนป่าผม สบายสบาย จบแล้วครับทุกคน จบแล้วสำหรับ deck นี้ อันนี้อารมณ์ login Garena เข้า LoL ไม่ได้มันจำลองใน LoR ภาคแทนฝั่งนู้นหน่อยฝั่งนู้นด่ากันละ ตรงนี้ด่ากันละด่ากันละไอ้เหี้ยคาม่าบอกกูเล่นอยู่คนเดียวป่าแกงล่างเฮ้ต่อไป Fiora Howling abyss นะ Fiora Howling abyss Fiora ไหวกับ meta นี้เหรอ ก็เขา request มาเขา request มาก็ต้องเล่น deck เมื่อกี้คุณว่าไหวกับ meta นี้ปะล่ะแต่มันก็ชนะได้ Unyielding เออว่ะผมว่าต้องใส่ Unyielding ด้วยว่ะต้องใส่ Unyield ด้วยนะครับโอเค Fiora ดุย TFT มีอยู่จริงไหมน่าจะมีนะน่าจะมีคุณวินาโตะต้องเชื่อมั่นมันน่าจะมีอยู่ มาแล้ว Fiora แล้วแม่งเจอกับ deck นี้ดิ deck นี้แม่งก็แค่ disintegrate ผมใช่ไหม just disintegrate request deck TFT request comp ได้นะ request comp ได้ request comp มาแล้วผมจะ force comp ให้คุณ ฟิโอล่า3ตัวใช่ไหม
Ahead.
A mistake is the first step to improving.
แล้วก็โดนตรงนี้เลยปะมาเปียนี้แข่งเกินโดน nerf ไหมโดนครับมี preview patch ออกมาแล้วนะ มี preview ออกมาแล้วว่าใบไหนจะโดนใบไหนจะได้ buff พี่เขาจ่ายเยอะอยู่พี่เขาจ่ายเยอะอยู่นะครับผมรับได้ ผมรับได้ครับทุกคน ผมจะปาดปรืด อย่ามีใบยิงมากเกินไปเพื่อน
Save your words. We speak with blades.
โอ้โหเจ้าฟิโอล่าตัวสุดท้าย ฟิโอล่าตัวสุดท้ายแล้วครับทุกคน ฟิโอล่าตัวสุดท้ายแล้วเฮียได้โปรด
By my honor, you must die. Never play fair. I've got your back.
แม่งมีได้เซนเกรดอีกใบแน่เลย Fiora in 2022 นะครับ Fiora 2022 ชนะได้ชนะได้ชนะได้ เรามี Howling Abyss ไม่มี win con ไม่มีที่ไหนมี Howling Abyss ฮัลโหล มี Howling Abyss อยู่ มึง emote เยอะมึงอย่าแพ้กูนะกูบอกแค่นี้แหละ มึง emote เยอะมึงอย่าแพ้กูแล้วกันเฮียกูบอกแค่นี้แหละ มึงอย่าแพ้กูแล้วกันกูพูดแค่นี้แหละเฮีย Howling Abyss
Every scar and memento I earned.
ต้องฆ่าตรงนี้เลยนะครับ
Tell my story.
ต้องฆ่าตรงนี้เลย
Honor guide me.
Howling Abyss เพื่อน Howling Abyss ตอนนี้การ์ดผมนำมันโคตรๆนะ บอร์ดนำ Howling Abyss ขอแค่ Howling Abyss ขึ้นเท่านั้นเว้ย มึงโดนกูละมึงโดนกูละไอสัตว์ มึงโดนกูละเพื่อน โดนกูละว่าไงนะ ฮัลโหล เฮ้ยโคเรียนบอยตอบผมหน่อย ตอบผมหน่อย มึงโดนกูเลยเวน ฮัลโหล ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะไม่เล่นอะไรหน่อยเหรอ ไม่เล่นอะไรหน่อยเหรอแค่เขามิวไปแล้ว <laughs> เขามิวไปแล้ว ฮัลโหล ฮัลโหลเพื่อนไม่พูดอะไรหน่อยเหรอ ไม่พูดอะไรหน่อยเหรอ มันเอาเยอะมันเอาเยอะ โอ้โห โอ้โห คนไม่จริงนี่หว่าคนไม่จริงนี่หว่าไปแล้วนะครับโคเรียนบอย ต่อไป Taliyah Malphite มังกร Taliyah บวก Malphite และ landmark มังกร landmark มังกร Dragon Roost Dragon Roost โอเค deck นี้เราเล่นไงดี deck นี้เราเล่นอย่างไรดี เราก็เล่นเป็น Taliyah Malphite เนี่ยเนาะเล่นแบบเหมือน Taliyah Malphite ปกติเลยเซเวลัมจัวครับไซ Ancient Prep Prep ใส่ชิปด้วยนะใส่ชิปด้วย Naturalist Naturalist ก็อยากใส่นะอยากใส่สัก2ใบ Taliyah Malphite Dragon Roost ดูปกติสุดแล้ว deck นี้ บอร์ดเยอะแบบนี้อารมณ์เดียวกันกับที่เพชรบอกไม่มีเสื้อใส่ไม่เหมือนไม่เหมือนผมใช้ครบไงใช้ครบ ผมใส่การ์ดทำลาย landmark มาใช่ไหมทุกคน ใช่ ใช่ผมใส่มา ใช่แล้ว ใส่มายังไงล่ะใส่ซาเดลหรือยังใส่แล้วครับใส่แล้ว ใส่แล้วผมใส่มา คุณต้องระวังตัวไว้ คุณอย่ามาปิดมานาใส่ผมใช่ไหม โอ้ combo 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 ไม่ใส่ใน gauge ไม่มีสล็อตใส่ครับ ไม่รู้จะถอดอะไร
And winds behind me.
แล้ว combo เรามาแล้วดิใช่ไหมเราเล่น turn นี้เลยเนาะ turn 5เราก๊อปได้พอดี
All things grow cold. You got caught.
turn 5ก๊อปได้พอดีแบบเดือดๆ โว้โว้โว้ โหเราซอสสปายมาด้วยว่ะ ซอสสปายมาด้วยอ่ะ ตรงนี้เราซัดไปเลยนะครับจะไปสนอะไรอ่ะ
Katina, you've got to see this new board. A little busy now.
จะไปสนอะไรล่ะครับ
Hey, wake up, you hammer!
โดนดูอิด แล้วมาละ combo ในฝันที่เราวาดไว้ตั้งแต่เห็นการ์ดนะครับเราทำติดตั้งแต่เกมแรกที่เล่นเลยแล้วกัน ไม่ตีเนาะตีไม่ผ่าน ปรึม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  เดือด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  Taliyah ผู้เลี้ยงมังกร แล้วเติมมือเรื่อยๆอ่ะ ตราบใดที่ได้ trade ก็เติมมือเรื่อยๆสู้ไม่ไหวกายปูอ่ะคุณคิวเหมียว GG ครับผม GG กายปูเฉย หา Taliyah เนาะ หา Taliyah Taliyah ต้องช่วยผมป่ะ ต้องมาไวๆด้วย สวย สวยครับ nice curve nice curve nice curve
Every work demands a piece of ourselves.
ไม่สนนะไม่ สนนะ
Steady hands.
ไปเจอในแรงมาตึงจัดต้องเล่นตามเหรอเด็กเนี้ยเหรอ ถ้ามือมันมามันก็จะตึงๆอะเดี๋ยวทุกคน ถ้ามือมันมา curve มันจะตึงๆอะเดี๋ยว แล้วผมทำ Taliyah ไปว่า on curve ได้ด้วยเนี่ย
That's a bit better. With a little help, I made you fly.
Taliyah ไปว่า on curve ได้ด้วย ตอนนี้เรา Unravel Earth
You're covered. A little reinforcement at the seams.
ไม่ได้จะโสนนะ ก็ไม่ได้จะโสนนะ
Where's my hammer?
ทำอะไรก็ทำไป สิ่งที่ไม่ควรทำคือลารี่นะครับอย่าลารี่ อย่าลารี่ใส่ผม
Horizon.
ถ้าลารี่ผมตายวะเนี่ยไม่ตายเนาะ ไม่ตายไม่ตายไม่ตาย
Stronger than
ต้องลารี่สองทีอะถึงจะตาย
wind.
ซึ่งมันจะเป็นไปได้ยังไงวะ มันจะเป็นไปได้ยังไงครับทุกคนผมถามหน่อย 5 8 ตรงนี้ถ้ามันลากนี่โอเคผมต้องยิงเนาะ ผมต้องยิง ไม่ให้เขาลากอย่างนี้ใช่ไหม ต้องยิงไม่ให้เขาลากอย่างนี้ผมจะได้บล็อกตัวเลือด5ได้
You fell for it.
ถ้าไม่มี Challenger อีกตัวแพ้น่ะ เพื่อน
Hello, motherfucker.
<laughs>
Like threading.
ผมไม่แพ้ไม่แพ้ไม่แพ้เราลากได้ เออยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่สบายสบายเราลากได้เราลากได้ สบายแล้วเธอหน้ามังกรเราสองตัว
Where's my hammer?
เออมันยังอยู่มันยังอยู่ มีสองมังกร double มังกรน่ะ
Yeah, that's a bit better. If it was important, they should have built it better.
ตายปะไม่ตาย ตายได้ถ้ามี ถ้าพี่เขามีชาร์ปไซส์ผมตายได้ ได้โปรด ได้โปรด
My steel is yours.
เออไม่ตายไม่ตาย
Ah, I see you.
ไม่ตายไม่โบร I'm still here I'm still here I'm still here แล้วมังกรกูสองตัวเหมือนกันเป๊ะเลย คุณดูมืออันสวยงามของผมนี่สิครับทุกคนไอ้แค่หนึ่งคู่ สองคู่ สามคู่ สี่คู่ คุณดูมืออันสวยงามของผมนี่สิครับ What the hell ตันไปเลย จับคู่ of Runeterra
I am very strong like a mountain, because I am a mountain.
ต่อยต่อย ซัดทั้งบอร์ดตรงนี้ได้เลยเนาะ ชนะไปเลยอะเดี๋ยวเที่ยว combo มังกรมันของจริงว่ะ
It is a good day to be Malphite.
ตอนนี้โบใหญ่มันไม่เต็มอะเด็ก คุณจากลาโหสีชื่ออะไร จากลาโหสีในเกมชื่ออะไรครับ ยังไม่จบเลยอ่ะ พวกคุณตึงกันเกินอะเด็ก สวัสดีคุณกีวี่ครับ Top Gun Player Top Gun Player เฮ้ยแมว